คือหนึ่งเซียนน้ำมันกับสองเซียนน้ำลายนะเซียนน้ำมันนี่ไม่เก่งหรอกแต่ขยันทำขยันไล่กว่ารถจะวิ่งเลขสวยๆได้เนี่ยไล่จนแม่งหมดน้ำมันไปหลายลิตรกับสองไอ้เซียนน้ำลายนะ
สวัสดีครับ วันนี้ก็มีสินค้าตัวใหม่นะครับ มานำเสนอนะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวถอดเล็บวาล์วนะครับ แล้วก็เป็นตัวใส่เล็บวาล์วด้วยนะครับ มีทั้งตัวถอดแล้วก็ตัวใส่นะครับ ตัวนี้ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ ข้างในนะครับก็จะมีทั้งหมดสามชิ้นนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นแผ่นรองเบ้าฝาสูบนะครับ ตัวนี้ อันนี้ก็คือเวลาเราถอดนะครับ หรือว่าเวลาเราตอนเราใส่นะครับ เราก็จะใช้ตัวนี้นะครับ รองเบ้าฝาสูบนะครับ มันส่วนตัวนี้ก็จะมีสองลักษณะนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวถอดเล็บวาล์วนะครับ ช่วงเวลาเราถอด เราก็ใส่ตัวนี้เข้าไปในเล็บวาล์วเลย แล้วเราก็ต่อออกหรือว่ากดออกก็ได้ แล้วก็ตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวใส่เล็บวาล์วนะครับ ส่วนมากนะเวลาถอดมันไม่ค่อยยากเท่าไหร่นะครับ มันจะยากเวลาใส่นะครับ ตัวนี้ก็เราสามารถใส่เล็บวาล์วแล้วก็กดเข้าไปในสปริงเลย เดี๋ยวการใช้งาน เดี๋ยวไปดูท้ายคลิปเลยนะครับผมตัวนี้ ใครสนใจสั่งซื้อนะครับ ก็สามารถคลิกสั่งซื้อได้นะครับ ราคาหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทนะครับ ส่งฟรีครับผม เดี๋ยวไปดูท้ายคลิปกันเลย
เซียนรถที่ผมเห็นมาเนี่ยนะมีอยู่สองประเภทที่ผมเห็นมาเนี่ยคือหนึ่งเซียนน้ำมันกับสองเซียนน้ำลายนะเซียนน้ำมันนี่ไม่เก่งหรอกแต่ขยันทำขยันไล่กว่ารถจะวิ่งเลขสวยๆได้เนี่ยไล่จนแม่งหมดน้ำมันไปหลายลิตรอะกับสองไอ้เซียนน้ำลายนะพรุ่งนี้หลัก